ฮะ ดูเถอะ ไปเอานมให้แป๊บเดียวออกมาไข่มุกอยู่บนนี้แล้ว ตาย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 ไข่มุก ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยลูก ฮะ ปะโถ มานี่ลง
ตาตา
นะ เอาขำขำ ดูความซนของมันดิ ดูนี่นี่มันปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย ฮะ เอาตกแล้วนะเอา ลงเลย ตกนะ ตก มีการขำอีก ฮะ ดูขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย ไปเอานมไปเอาเสื้อผ้าแป๊บเดียว ลงได้ไหมเนี่ย
นี่ไหม
ลงได้ไหม จะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ไปเอาแพมเพิร์สแป๊บเดียวดูดิ ออกมาไข่มุกไปอยู่ในอ่างได้ไงเนี่ย ฮะ
ไหม
กลัวไหมอะกลัวไหม
เย็น
เย็นเย็นก็น้ำมันเย็นแม่ลองว่ามันเย็น นี่หนูกลัวไหมเนี่ย กลัวไหม กลัวไหม เอ้า แล้วจะลงได้ยังไงเนี่ย ลงได้ไหม ลงได้ไหม โอ้โถขึ้นไปได้ยังไง ไหน ทำยังไง ขอโทษค่ะก่อน ขอโทษค่ะก่อน
ไหมไหม
ไม่ไม่อะไรล่ะ จะขึ้นไปทำไมเนี่ยฮะ ไม่แซ่บ